กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ สี่ประตูค่ะทุกท่านเป็นรถสวยๆ สี่ประตูตัวสูงนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะทุกท่านพร้อมใช้พร้อมขับวิ่งได้ทั่วไทยไปได้ทั้งครอบครัว ด้านหลังก็บรรทุกได้นะคะ ISUZU DMAX Cab สี่ HI-LANDER สามจุดศูนย์ เครื่อง ดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ปี ศูนย์ห้า นะคะ สภาพของตัวรถเบื้องต้นนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ คัสซีสวยช่วงล่างดีภายในสะอาด เกียร์เปลี่ยนนิ่มขับสบายค่ะ ราคาเงินสดนะคะ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดนะคะ รถอยู่โคราชค่ะ สามารถโทรคุยและนัดหมายเข้าชมตัวรถตัวจริงกันได้ด้วยตนเองเลยนะคะ จะมีเบอร์โทรของคนขายใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม ท่านก็นัดไปดูรถตัวจริงกันก่อนก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงนะคะ สวัสดีค่ะ